ตอนที่สองร้อยสี่สิบหกบทสนทนายามค่ำคืนของสามีภรรยา ช่วงเย็นฝนเริ่มตกโปรยปรายเพิ่มความเย็นสบายให้กับหน้าร้อนนี้ หลินเจียอินนอนอยู่ข้างๆเจียงเสี่ยวไปและกระซิบคุยกับเขาสามีพ่อแม่ของคุณต่างก็อยากได้หลานชายแล้วถ้าเราให้กำเนิดลูกสาวอีกล่ะ เจียงเสี่ยวไปโอบไหล่ของเธอกระชับกอดให้แน่นขึ้นเล็กน้อยและพูดเบาๆว่าที่จริงแล้วผมอยากได้ลูกสาวมากกว่า หลินเจียอินทำเสียงเฮ้อเธอไม่เชื่อเขาหรอก เจียงเสี่ยวไปกล่าวว่าเมียจ๋าสิ่งที่ผมพูดเป็นความจริงการมีลูกสาวคือเรื่องแสนวิเศษเพราะลูกสาวเป็นลูกที่น่ารักและอ่อนโยนของพ่อแม่ส่วนการมีลูกชายมีแต่จะสร้างเรื่องปวดหัวทำให้เราต้องคอยเป็นกังวล หลินเจียอินไม่รู้ว่าสิ่งที่เจียงเสี่ยวไปพูดเป็นเรื่องจริงหรือไม่แต่เมื่อเธอได้ยินสิ่งที่เขาพูดเธอก็รู้สึกสะเทือนใจความคาดหวังของพ่อแม่สามีในการอยากมีหลานชายดูเหมือนจะเป็นเรื่องใหญ่ทำให้เธอหนักใจเหลือเกิน โชคดีที่สามีของเธอไม่เหมือนพ่อแม่สามีของเธอ ไม่อย่างนั้นเธอก็ไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรจริง ฮ่าฮ่า ที่จริงแล้วฉันก็อยากมีลูกชายเหมือนกันหลินเจียอินกล่าว เจียงเสี่ยวไปพูดเบาๆว่าเมียจ๋าไม่ว่าจะเป็นลูกชายหรือลูกสาวล้วนเป็นลูกของเราปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามวิธีอย่าคิดมากกับสิ่งที่พ่อแม่ของผมพูดเลย หลินเจียอินกล่าวว่ามันก็ไม่ใช่เพราะสิ่งที่พ่อแม่ของคุณพูดหรอกแต่ฉันคิดว่าเรามีชานชานอยู่แล้วถ้าลูกคนที่สองเป็นลูกชายเราจะมีลูกทั้งลูกชายและลูกสาวแบบนี้ก็น่าจะดีกว่าไหม หลังจากเงียบไปสักพักเธอพูดต่ออีกว่าจะเป็นเด็กชายหรือเด็กหญิงไม่มีใครรู้ก่อนที่เด็กจะเกิดฉันแค่กังวลว่าถ้าเป็นลูกสาวขึ้นมาในตอนนั้นพ่อแม่ของคุณจะไม่มีความสุขเอาน่าสิ ในพื้นที่ชนบทช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เกือบทุกครอบครัวถือว่าการกำเนิดลูกชายเพื่อสืบทอดสายเลือดเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตหากลูกสะใภ้ให้กำเนิดลูกชายพ่อแม่สามีของเธอก็จะมักจะปฏิบัติต่อเธออย่างดีและบอกว่าเธอเป็นผู้ทำประโยชน์ให้กับครอบครัวแม่สามีส่วนใหญ่ที่ไม่ชอบลูกสะใภ้เพราะว่าเธอไม่สามารถมีลูกชายให้กับตระกูลของพวกเขาได้ อย่างที่ทุกคนรู้ดีว่าภรรยาจะให้กำเนิดลูกชายหรือลูกสาวนั้นที่จริงขึ้นอยู่กับผู้เป็นสามี แม้ว่าหลินเจียอินจะเป็นคนที่มีการศึกษาแต่ในเวลานั้นเธอไม่มีความรู้ในด้านนี้และเธอเห็นลูกสะใภ้หลายครอบครัวที่ให้กำเนิดลูกสาวทะเลาะกับพ่อแม่สามีของพวกเธอ ดังนั้นเธอจึงอดคิดมากไม่ได้ เจียงเสี่ยวไปถอนหายใจเดิมทีมันเป็นเรื่องดีที่ภรรยาของเขาตั้งท้องลูกคนที่สองได้แต่เป็นเพราะเรื่องนี้เองที่ทำให้บรรยากาศของครอบครัวที่ควรจะเต็มไปด้วยความหอมหวานและความสุขกลับอบอวลไปด้วยความกดดันทำให้เขาจนปัญญา โทษพ่อกับแม่ได้ไหม ไม่ได้ คนแก่มีความคิดแบบเดิมๆและยากที่จะเปลี่ยนแปลง เขาทำได้เพียงปลอบใจภรรยาของเขาและลดความกดดันของเธอให้ได้มากที่สุด เอาแบบนี้ดีกว่าให้ผมดูว่าคุณตั้งท้องผู้ชายหรือผู้หญิง ขณะที่เขาพูดเขาก็พลิกตัวและวางมือใหญ่ไว้ใต้ชุดนอนของหลินเจียอิน หลินเจียอินรีบหยุดเขาและพูดอย่างไม่สบอารมณ์หยุดสร้างปัญหาแล้วไปนอนซะ เจียงเสี่ยวไปกลับไม่ยอมเขาพูดอย่างอ่อนโยนว่าไม่ไม่ไม่ผมอยากได้ยินเสียงของลูกผมจะพูดกับเขา หลินเจียอินรู้สึกขบขันและพูดด้วยความโกรธว่าฉันเพิ่งท้องได้เดือนกว่าเองทารกอายุเท่าไหร่เองแค่ไม่กี่เดือนก็จะได้ยินเสียงคุณแล้วหรือ เจียงเสี่ยวไปพูดอย่างจริงจังว่าเมียจ๋าคุณไม่รู้เรื่องนี้หรอกทารกในครรภ์รับรู้ถึงโลกภายนอกในร่างกายของมารดาการสื่อสารระหว่างพ่อแม่และลูกสามารถเสริมสร้างความสัมพันธ์ได้การเล่าเรื่องการเล่นดนตรีและอื่นๆก็สามารถกระตุ้นพัฒนาการได้ยินของทารกได้เช่นกัน หลินเจียอินได้ยินสิ่งที่เขาพูดก็รู้สึกราวกับมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์ เธอถามอย่างไม่อยากจะเชื่อว่าจริงหรือ เจียงเสี่ยวไปพูดตามความเป็นจริงแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องจริง สิ่งนี้เรียกว่าข้อควรปฏิบัติในระหว่างตั้งครรภ์ เอิม ที่จริงแล้วเจียงเสี่ยวไปไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับข้อควรปฏิบัติในระหว่างตั้งครรภ์มากนัก อย่างไรก็ตามชาติที่แล้วเขาเป็นแค่ชายแก่ที่อาศัยอยู่เพียงลำพังเขาจะศึกษาสิ่งนี้ได้อย่างไร เขาอาจจะไม่เคยประสบสิ่งนั้นมาด้วยตนเองแต่เคยได้ยินหรือเห็นมาก่อน อย่างไรก็ต้องรู้มาบ้าง ในชาติที่แล้วทีมวางแผนของเขาได้มอบรายงานโครงการให้เขามีการเสนอแนะให้เขาพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้านนี้แต่เขาปฏิเสธ แต่เขาได้อ่านรายงานนั้นแล้วและเขาจำได้คร่าวๆว่าหญิงตั้งครรภ์สามารถทำกิจกรรมเหล่านี้ได้เมื่อตั้งครรภ์ได้สี่เดือน ดังนั้นข้อควรปฏิบัติในระหว่างตั้งครรภ์จึงเป็นเรื่องสำคัญและเกิดขึ้นจริงในอนาคต แต่เจียงเสี่ยวไปไม่สนใจเรื่องเวลาเขาแค่อยากมีปฏิสัมพันธ์กับภรรยาของเขาไม่อย่างนั้นหากภรรยาที่สวยงามเช่นนี้ไม่สามารถทำอะไรในอ้อมแขนของเขาได้มันจะไม่ไร้ประโยชน์หรือ นี่เป็นครั้งแรกที่หลินเจียอินได้ยินเกี่ยวกับข้อควรปฏิบัติในระหว่างตั้งครรภ์เธอรู้สึกว่ามันน่าทึ่งมากและพูดว่าคุณรู้มากขนาดนี้ได้อย่างไร เจียงเสี่ยวไปยิ้มกริ่มเขาอ้างว่าผมเคยอ่านมันจากในหนังสือต่างประเทศ เพื่อป้องกันไม่ให้ภรรยาของเขาตั้งคำถามกับเขาเขาจึงกล่าวอ้างไปเช่นนั้นแล้วพูดว่าเร็วเข้านอนลงผมจะสื่อสารกับลูกของผม เขาให้หลินเจียอินนอนลงแล้ววางศีรษะลงเบาๆบนท้องของเธอเขาแนบหูของเขาไปที่หน้าท้องของเธอราวกับว่าเขากำลังฟังเสียงของทารกน้อยอยู่จริง ฮ่าฮ่า หลังจากนั้นไม่นานหลินเจียอินก็อดไม่ได้ที่จะถามว่าคุณได้ยินอะไรไหม เจียงเสี่ยวไปพูดเบาๆว่าไม่ทารกน้อยไม่ได้ส่งเสียงดังเลยเขาเป็นเด็กดีมาก หลินเจียอินรู้สึกขบขันกับคำพูดของเขาและหัวเราะ แต่เธอก็นึกภาพไม่ออก แต่ด้วยวิธีนี้หลินเจียอินจึงรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น เมื่อเจียงเสี่ยวไปนอนลงข้างๆเธออีกครั้งเธอก็แนบตัวเข้าไปในอ้อมแขนของเขาและพลอยหลับไป เช้าวันรุ่งขึ้นครอบครัวใหญ่กินอาหารเช้าร่วมกัน หวังซี่จวีโน้มน้าวไม่ให้หลินเจียนไปทำงานให้เธอดูแลครรภ์อยู่ที่บ้านหลินเจียอินจึงกล่าวว่าแม่คะเวลาได้ทำงานหนูรู้สึกผ่อนคลายหมอบอกว่าหนูควรออกกำลังในระดับปานกลางและอย่าเอาแต่นั่งนอนเฉยๆอยู่ตลอดเวลา หลังจากหลินเจียอินพูดอย่างนั้นเธอก็มองไปที่เจียงเสี่ยวไปคุณบอกแม่ไปสิว่านี่คือสิ่งที่หมอพูดใช่ไหม เจียงเสี่ยวไปหมอบอกอย่างชัดเจนให้ลดการออกกำลัง อย่างไรก็ตามภายใต้การจ้องมองของภรรยาเขาไม่กล้าปฏิเสธ ดังนั้นจึงพยักหน้าและพูดว่าแม่ครับเจียอินพูดถูกตอนนี้เธอทำงานอยู่ในห้องทำงานเท่านั้นมันผ่อนคลายและสะดวกสบายมาก หลินเจียอินพอใจกับคำตอบของสามีเธอเม้มริมฝีปากของเธอและหัวเราะเบาๆแล้วส่งสายตาชื่นชมให้เจียงเสี่ยวไป หวังซี่จวีไม่มีความสุขเพราะลูกชายของเธอกำลังตามใจภรรยาในทางที่ผิด ว่ากันว่าคนเป็นแม่นั้นมักจะรู้ว่าสิ่งใดที่ลูกพูดจริงหรือพูดโกหก เมื่อเจียงเสี่ยวชิงเห็นสถานการณ์นี้เธอก็อดไม่ได้ที่จะกังวลเกี่ยวกับพี่สะใภ้ของเธอและพูดว่าพี่ชายพี่สะใภ้ของฉันกำลังตั้งท้องอย่างไรก็ตามฉันไม่มีอะไรทำที่บ้านอยู่แล้วฉันจะไปช่วยงานในเมืองกับพี่สะใภ้ เมื่อเธอพูดสิ่งนี้เจียงเสี่ยวเลยก็พูดว่าผมก็จะไปเหมือนกัน เจียงเสี่ยวอยู่พูดอย่างไม่ยอมเช่นกันถ้าอย่างนั้นฉันก็อยากไปเหมือนกัน หวังซี่จวีกำลังโกรธและไม่มีที่ระบายความโกรธเธอจึงดูเจียงเสี่ยวอยู่กินข้าวไปอย่าไปสร้างปัญหาให้พี่เขา หลินเจียอินพูดกับเจียงเสี่ยวชิงว่าพี่ชายของเธอจัดการทุกอย่างให้พี่แล้วพี่ไม่ต้องการความช่วยเหลือใดๆเธอพักผ่อนอยู่บ้านเธอพอเปิดเรียนก็ไม่มีเวลาเที่ยวเล่นพักผ่อนแล้ว เมื่อเห็นว่าพี่สะใภ้ปฏิเสธเธอเจียงเสี่ยวชิงจึงหันไปพูดกับเจียงเสี่ยวไปว่าพี่ให้ฉันตามพี่เข้าไปในเมืองฉันสามารถทำทุกอย่างที่พี่ต้องการเพื่อช่วยพี่และพี่สะใภ้แบ่งเบาภาระ เจียงเสี่ยวไปมองเจียงเสี่ยวชิงเจียงเสี่ยวเหลยและเจียงเสี่ยวอยู่แล้วพูดว่าทุกคนอยากไปในเมืองหรือ อืม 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 ทั้งสามพยักหน้าพร้อมกันและมองดูพี่ชายอย่างคาดหวัง เจียงเสี่ยวไปครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าเอาล่ะฉันจะพาทุกคนเข้าเมืองวันมะรืนนี้บังเอิญว่าฉันมีบางอย่างให้ทำพอดี เยี่ยมมาก ในที่สุดเราก็เข้าไปในเมืองได้แล้ว เจียงเสี่ยวเหลยดูจะร่าเริงมากเพราะเขายังไม่ได้เข้าเมืองมาก่อนเลย เจียงเสี่ยวอยู่ก็ตั้งตารอเช่นกัน เจียงเสี่ยวชิงเรียนมัธยมปลายในเมืองมาสามปีแล้วเธอจึงไม่ได้รอคอยที่จะเข้าเมืองเธอแค่มีความสุขที่ได้ช่วยเหลือพี่สะใภ้ของเธอหญิงสาวจึงถามว่าพี่วันมะรืนนี้พี่ต้องการให้ฉันทำอะไร